สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเสนอผลงานนวัตกรรมด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ชื่อผลงานนะคะ แมตซ์ ชิปปิ้ง จากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ สำหรับแพลตฟอร์ม แมตซ์ ชิปปิ้ง ของเรานะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มให้บริการชิปปิ้งที่ใช้ระบบ เอ ไอ ในการประมวลผลจับคู่ผู้ใช้บริการนะคะ กับชิปปิ้งให้เหมาะสมกันทำให้เกิดประสิทธิภาพนะคะ ในการบริการตรงกับความต้องการของลูกค้าโดยไม่ต้องหาชิปปิ้งหลายเจ้าเพื่อมาเปรียบเทียบกันค่ะ โดยหน้าจอของแอปพลิเคชันเรานะคะ ก็จะมีการล็อกอินเข้าระบบนะคะ ด้วยยืนยันผ่านอีเมลนะคะ แล้วก็จะทำการ match นะคะ จากระบบที่ลูกค้าเคยลงทะเบียนไว้ค่ะ แล้วก็จะทำการเลือกชิปปิ้งนะคะ รูปแบบการขนส่งที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยสามารถติดตามนะคะ สถานะได้ตลอดเวลาค่ะ จากการศึกษานะคะ จะพบว่าปัจจุบันเนี่ยผู้คนเริ่มหันมาทำธุรกิจส่วนตัวมากขึ้นทำให้เกิดปัญหาผู้ประกอบการรายใหม่ยังไม่มีความรู้ในการใช้บริการชิปปิ้ง และในอนาคตนะคะ หลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คาดว่าจะมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี แล้วก็ อีคอมเมิร์ซ เพิ่มมากขึ้นนะคะ แพลตฟอร์มของเรานะคะ จึงแก้ปัญหาในการช่วยผู้ประกอบการรายใหม่หาชิปปิ้งได้ง่ายขึ้น โดยมีความเหมาะสมกับความต้องการของผู้ประกอบการรายนั้นๆ ด้วยระบบ เอ ไอ ที่ประมวลผลจับคู่นะคะ ระหว่างผู้ประกอบการแล้วก็ชิปปิ้งค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ภาครัฐก็จะเป็นกรมการค้าระหว่างประเทศค่ะ ภาคเอกชนก็จะเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนำเข้าหรือส่งออกสินค้านะคะ ส่วนภาคประชาชนทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการรายใหม่ที่มีความสนใจในธุรกิจด้านนี้ค่ะ ประโยชน์ที่สามารถนำแพลตฟอร์มนี้ไปใช้ได้จริงนะคะ คือสามารถช่วยลดความยุ่งยากในการดำเนินการส่งเอกสารนะคะ เรื่องของกรมศุลกากร ลดขั้นตอนในการหาชิปปิ้งหลายๆเจ้าเพื่อนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ระบบ เอ ไอ ของเราก็จะสามารถประมวลผลจับคู่ผู้ประกอบการ แล้วก็ชิปปิ้งที่เหมาะสมกันที่มากที่สุด โดยแพลตฟอร์มของเรานะคะ จะมีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในการจับคู่ผู้ประกอบการแล้วก็ชิปปิ้งนะคะ เพื่อให้มีความตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการมากที่สุดนะคะ แล้วก็ยังมีการใช้เทคโนโลยีนะคะ เป็นระบบ Extranet เพื่อเชื่อมระหว่าง partner นะคะทำให้มีความสะดวกแล้วก็ปลอดภัย นอกจากนี้ยังใช้ระบบเป็น อี อาร์ พี นะคะ หรือว่า Enterprise Resource Planning ค่ะ เพื่อจัดการระบบงานหลังบ้าน โดยมีความปลอดภัยสูง สามารถจัดการข้อมูลได้หลายด้าน แล้วก็เป็นระบบค่ะ